ตอนที่ฉันยังเด็กความเข้าใจของฉันเกี่ยวกับฤดูกาลคือ เดือนธันวาคมและมกราคมมีอากาศหนาวและมีหิมะ เมษายนและพฤษภาคมมีดอกไม้บานสะพรั่ง กรกฎาคมและสิงหาคมอากาศร้อนและแดดจ้า ส่วนกันยายนและตุลาคมมีใบไม้สีสันละลานตา นั่นเป็นเพียงวิถีของโลกและมันวิเศษมาก ถ้าคุณตอบ ถ้าคุณตอบฉันกลับมาว่าประชากรหนึ่งในสามของโลกไม่เคยเห็นหิมะ หรือวันที่สี่กรกฎาคมไม่ใช่วันชายหาด ฉันคงว่าคุณบ้าไปแล้ว แต่อันที่จริงการเปลี่ยนแปลงฤดูกาลที่แบ่งเป็นสี่ฤดูหลักเกิดขึ้นในสองทวีปของโลกเท่านั้น แม้ในสองทวีปนั้น ฤดูกาลก็กลับกันอีกด้วย ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ หลายคนคงเคยได้ยินชื่อนักดาราศาสตร์โยฮันเนส เคปเพลและวิธีที่เขาพิสูจน์ว่าดาวเคราะห์โคจรเป็นวงรีและดวงอาทิตย์ไม่ใช่ศูนย์กลางของวงโคจร ซึ่งถือเป็นเรื่องใหญ่เมื่อเขาค้นพบเรื่องนี้หลายร้อยปีก่อน การค้นพบของเขาไขปัญหาทางคณิตศาสตร์มากมาย ซึ่งนักดาราศาสตร์เจอเกี่ยวกับการวัดวงโคจรดาวเคราะห์ แม้จะจริงที่วงโคจรไม่ได้เป็นวงกลมเท่ากัน รูปในหนังสือวิทยาศาสตร์ของเรา ทางทีวี และในภาพยนตร์ ให้ความรู้สึกว่าวงโคจรขยายภาพที่ไกลเกินจากความเป็นจริงเป็นอย่างมาก อันที่จริงวงโคจรของโลกใกล้เคียงกับวงกลมมากๆ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากในทางเทคนิควงโคจรของโลกเป็นวงรี แม้ว่าไม่ได้ดูเป็นวงรี และดวงอาทิตย์ไม่ได้อยู่ตรงกลางเป๊ะๆ ซึ่งหมายความว่าระยะทางของเราจากดวงอาทิตย์เปลี่ยนแปลงไปตลอดทั้งปี นั่นไง ฤดูหนาวเลยเกิดขึ้นเมื่อโลกอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช้าก่อน ในเดือนมกราคมโลกเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่าในเดือนกรกฎาคมประมาณ ห้า ล้านกิโลเมตร มกราคมอยู่กลางฤดูหนาวที่หนาวที่สุดของปีพอดี สำหรับคนที่อยู่ทางเหนือ ยังไม่เชื่อใช่ไหม ลองดูนี่ ฤดูร้อนและฤดูหนาวเกิดขึ้นพร้อมกันบนพื้นผิวโลก เช่น รัฐคอนเนคติคัตเป็นฤดูหนาว แต่ในนิวซีแลนด์เป็นฤดูร้อน ดังนั้นถ้าไม่ได้เกี่ยวกับระยะห่างจากดวงอาทิตย์ แล้วจะเป็นเรื่องอะไรได้ เรายังต้องรู้ว่าโลกไม่ได้ตั้งตรง แต่โลกเอียง และแกนที่เอียงของโลกเป็นเหตุผลหลักข้อหนึ่งที่ทำให้เกิดฤดูกาล โลกหมุนบนแกนที่เอียง ยี่สิบสามจุดห้า องศาในแนวตั้ง นอกจากนี้โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์โดยแกนชี้ไปที่ทิศทางเดียวกันเสมอในอวกาศ ทั้งความเอียง การหมุน และการโคจร ทำให้จำนวนชั่วโมงของช่วงเวลากลางวันในทวีปหนึ่ง เปลี่ยนแปลงตามช่วงเวลาของปี โดยมีกลางวันยาวขึ้นในฤดูร้อนและสั้นลงในฤดูหนาว ดังนั้นเมื่อดวงอาทิตย์ส่องแสงมายังโลก โลกจะอุ่นขึ้นหลังจากดวงอาทิตย์ตก โลกก็เย็นลง ดังนั้นในฤดูร้อน สถานที่ใดก็ตามที่อยู่ทางเหนือเส้นศูนย์สูตร สี่สิบ องศา เช่นเมืองฮาร์ตฟอร์ด รัฐคอนเนคติคัต จะมีเวลากลางวัน สิบห้า ชั่วโมงในแต่ละวัน และเวลากลางคืน เก้า ชั่วโมง ให้ความอบอุ่นนานกว่าความหนาวเย็น สิ่งนี้เกิดขึ้นในวันแล้ววันเล่า ดังนั้นจึงทำให้โลกอุณหภูมิสูงขึ้นโดยรวมจำข้อนี้เอาไว้นะ ในฤดูหนาวมันจะตรงข้ามกัน มีชั่วโมงของช่วงเวลาที่มีอากาศเย็นมากกว่าช่วงเวลาที่มีอากาศอบอุ่น และเมื่อผ่านไปแต่ละวันจะส่งผลให้โลกเย็นลง สิ่งที่น่าสนใจคือ ยิ่งไปทางเหนือมากเท่าไหร่ จำนวนชั่วโมงของช่วงเวลากลางวันในฤดูร้อนจะเพิ่มขึ้น ดังนั้นเมืองจูโนรัฐ阿拉สกาจะมีเวลาในตอนกลางวันประมาณ สิบเก้า ชั่วโมงในฤดูร้อนเดียวกัน ที่เมืองทาลาเฮซีรัฐฟลอริดา มีประมาณ สิบสี่ อันที่จริง ช่วงฤดูร้อนในขั้วโลกเหนือ ดวงอาทิตย์ไม่เคยตก โอเค เข้าใจแล้ว ทั้งหมดเกี่ยวกับจำนวนชั่วโมงในช่วงเวลากลางวัน ก็ไม่เชิง ยังมีอีกชิ้นส่วนหนึ่งที่สำคัญในปริศนานี้ ถ้าชั่วโมงในช่วงกลางวันเป็นสิ่งเดียวที่กำหนดอุณหภูมิโดยเฉลี่ย ขั้วโลกเหนือก็คงจะเป็นสถานที่ที่ร้อนที่สุดในโลก ในฤดูร้อนของทางตอนเหนือ เพราะจะเป็นกลางวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตลอดหลายเดือนก่อนคริสมายัน แต่ขั้วโลกเหนือก็คือขั้วโลกเหนือที่มีภูเขาน้ำแข็งอยู่ใต้น้ำและหิมะอยู่บนพื้น แล้วเกิดอะไรขึ้น โลกเป็นทรงกลม ปริมาณพลังงานจากดวงอาทิตย์ที่พื้นที่หนึ่งได้รับจะเปลี่ยนตามความสูงของดวงอาทิตย์บนฟ้า ที่รู้ๆกันก็คือเปลี่ยนระหว่างวันตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้นจนตกแต่ความสูงที่มากที่สุดก็เปลี่ยนในระหว่างปีด้วย ในฤดูร้อนจะมีความสูงของดวงอาทิตย์ที่มากที่สุดและสูงสุดในเที่ยงวันในวันคริสมายัน ซึ่งก็คือ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนในซีกโลกทางตอนเหนือ และ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมในซีกโลกทางตอนใต้ ซึ่งเป็นเหตุมาจากการหมุนของโลก ซีกโลกทางตอนเหนือเอียงออกห่างจากดวงอาทิตย์ในฤดูหนาว และเอียงเข้าหาดวงอาทิตย์ในฤดูร้อน จึงทำให้ดวงอาทิตย์อยู่เหนือศีรษะโดยตรงมากขึ้น และนานยิ่งขึ้น จำเวลาในช่วงกลางวันที่เพิ่มขึ้นในช่วงฤดูร้อนได้ใช่ไหม และพลังงานดวงอาทิตย์ต่อตารางกิโลเมตรเพิ่มขึ้นขณะที่ดวงอาทิตย์ลอยสูงขึ้นในท้องฟ้า ดังนั้นเมื่อดวงอาทิตย์อยู่ที่มุม ปริมาณพลังงานที่ส่งไปแต่ละตารางพื้นที่ที่ได้รับแสงอาทิตย์ก็จะน้อยลง ทำให้แม้ขั้วโลกเหนือจะมีกลางวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในการสร้างความอบอุ่น แต่แสงอาทิตย์ที่ได้รับกลับกระจายตัวอย่างมาก และส่งพลังงานได้น้อยกว่าสถานที่ที่ห่างออกไปทางตอนใต้ ซึ่งดวงอาทิตย์อยู่สูงกว่าบนท้องฟ้า เนื่องจากเอียงเข้าหาดวงอาทิตย์มากกว่า นอกจากนี้ขั้วโลกเหนือยังมีปัจจัยอื่นๆอีกมาก คืออากาศเย็นลงโดยไม่มีแสงอาทิตย์เลยตลอด หก เดือน ขณะที่ฤดูเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน คุณสามารถชื่นชมกับความงามของแต่ละฤดูที่ผ่านเข้ามา และชื่นชมถึงความซับซ้อนด้านดาราศาสตร์ได้อีกด้วย ไม่พร้อมที่จะกลับมาสู่โลกของความเป็นจริงใช่ไหม ดูวิดีโอเหล่านี้ หรือสมัครสมาชิกช่องของเรา เพื่อสำรวจค้นคว้าวิทยาศาสตร์ ปรัชญา และความลึกลับของจักรวาลต่อไป